พี่น้องมาเบิ่งบักยมมาเก็บบักยมไปกินส้มเด้อจ้าดกคักดกแน่เบิ่งแหน่ ข้างงากองอยู่ ใกล้สิหักเบิดละ ใกล้สิพางาหักแล้วพี่น้อง ดกคักดกแน่ เป็นก้อนอยู่จ้ะ งานี่นะกองลงมาจนเห็น สูงเพียง เมตรละ เป็นก้อนอยู่พี่น้องมาเอาไปดองเด้อจ้าบักยมส้ม ไปดองเอาไปเชื่อม เชื่อมบ่หวาดบ่ไหว หลายคัก ตกหน้าแล้งมานี่มันบ่แก่ก็สิหล่นถิ่มเด้พี่น้องถ้าอากาศร้อนๆถ้ายังบ่ตรง ก็สิหล่นถิ่ม นี่รถแล่นหะขูลงจน ดกคักดกคัก มีหอดใบ เดี๋ยวไปใส่มีแต่หมักย่อม ยืนเทิงหัวรถพี่น้อง ยืนเทิงหลังรถบ่แม่นหัวรถ แต่แนวเดียว ยำจักคำบ่พี่น้องมาเบิ่งนั่นล่ะ ซุ่นค่อยๆก็สิหล่นลงเลยเพราะว่า หลายคัก เป็นก้อนเป็นก้อน พวกนี้ก็สิพอกินแล้วนี่ สวยจ้า